สวัสดีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอช่องวีรุแสงสีนะครับ วันนี้ผมก็จะพา มาเล่นแรงใหญ่คู่นะครับ หรือเล่นสองคนนะครับ แต่ผมจะสุ่มทีมหานะครับ เดี๋ยว ก็ไปรับชมกันเลยนะ ครับ
Let's warm up.
ก็จะปั๊มให้ถึงแดงนะครับ จะเป็น EP นะครับ ไป รอก่อนนะครับผมนะ ไปละ
Oh no, not this place again.
เบาเสียงหน่อย ก็อย่าลืมมาติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ ช่องเก่าผมเข้าไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าผมเข้าไม่ได้นะครับ ช่องเก่าผมเป็นรูป หุ่นยนต์เหล็กสีเขียวนะครับ มีแฟนฟินอยู่ข้างๆนะ ช่องนี้เป็นคนนะครับ หูแมว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ถอดเสื้อ มีลูกประคำอยู่นะครับ อย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆนะครับผมนะ ตรงไหนดี เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะ ครับได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินมั้ง <laughs> โคตรแหลกอ่ะพอเปิดไมค์ไป เราต้องไหวนะ เราต้องไหวนะ เล่นคู่นะครับ วายแหลก ขอหน่อย หน่อยเพื่อนตรงนั้นอ่ะมีปืนอยู่มึงไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ยตรงนั้นก็มีนี่หว่า เพื่อนมึงไม่หยิบอ่ะ โหเน็ตกากจัดเลย เดี๋ยวไปเอาเกาะก่อน โอ้ย ขออภัยครับ ความเสียงดังอะไรหน่อยนะครับ ถ้ามีอะไรเสียงดังหน่อยก็ขออภัยนะครับ แต่แหลกเนาะ มีตัวอยู่มีตัวอยู่ เนี่ยบนบ้านโอ้โห โอเคก็ไม่ก่อน ไม่รู้ว่าผมจะยิงได้อีกเปล่า มีระเบิดปะไม่มีด้วย ลองขึ้นไปชาร์จดูเนาะ อันนี้ผมไม่มีนี่ด้วยลิง ไม่ได้เอามา ถ้าเป็นลิงอะโคตรตึงอะผมอะบอกเลยหยอกหยอก ก็พอเล่นได้นั่นแหละผมอะอุ้ยแหลก ไม่ได้ตึงอะไรมากมายอะอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอ้ โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ โอ้ยใต้วอลไม่ติดเน็ตปิง <coughs> ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่เฮียเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรนะเพื่อน พันยาก่อน เกมนี้ขอเดินเดินเดินเกมก่อนนะ จะเล่นบวกไม่ได้ละเราต้องหาของก่อน โอ้โหแล้วผมไม่ได้ยินเสียงเท้าไม่ได้ยินเสียงเท้าด้วยไง เอ้ยลืมใส่ skin ปืนเนาะ แย่แย่แย่ แหลกมากเลยนะ เน็ตมันเกี่ยวกับเน็ตอะ เอาออกอะ ไม่รู้ โหรำคาญชิบหายเลย ปืนนี้ว่ายิงหัวง่ายดิ โหพอผม ทำคลิป มีแต่เสียงดังแต่พอผมไม่ทำโอ้โห เบากันทำไมกันไม่รู้ เนาะ <coughs> ไป ไอ้วอลผมยังไม่ได้เลย โห สวยสวยลิงก็ไม่มี โคโน่ก็ มาดันหมดอะไรตอนนี้ ขอแค่ไม่ให้เพื่อนออกแค่นั้นก็คือพอ ได้ไอ้บอลมาแล้ว อ้าวปืนนี้มาแล้วโอ้ย หวานเจี๊ยบ มาคู่ซะด้วย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ และซอลลา เล่น AW ห้ามอยู่นิ่งนะ โอ้ยมือลั่น มือลั่นอีกแล้ว ถ้านะผมใช้ AW ยิงมันน่าจะได้เนาะ เดี๋ยว ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วไปแล้ว เหมือนผมมองไม่เห็นมันอะ ปากผม เล่นแค่ละครับนี่ โอ้โห หนีก็แล้วกัน เย้อย่างนี้ไม่ไหวอ๋อ ลุกนั่งว่ะ ลุกนั่งว่ะเอามึงลุกนั่งมึงยังไงเนี่ย อ๋อ เอาอะไรของมึงเนี่ยมึงจะเอาไงแน่ จะเอาไงของมึงครับเนี่ย โอ้โหผมตายเลยท่านผู้ชม มันจะเอาไงของมันครับเนี่ยจะลุกนั่งเหรอหรือจะอะไร ผมงงเลย โอ้ย ไม่บวกไม่ลบ ฮ่า ผมกล้าเกิน EP แรกก็ไม่บวกแล้วเหรอ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ เล่นเรื่อยๆ เอาลิงก์ก่อน กลับนะครับไปดู ใครอยากให้ผมดันรหัสหลักขึ้น Master ก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ถึง100นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดันให้ถึงขึ้นเดี๋ยวผมจะดันให้ถึง Master เลย เดี๋ยวผมจะดันให้ถึง Master เลยนะครับผมนะ อันนี้ clan สาธารณะนะครับผมทำเอง ไปเริ่ม ใครอยากเข้าก็เข้าได้นะครับ นี่ชื่อนี้เลยนะครับ ชื่อ clan RUOK 919นะครับ กดเลข9ค้างไว้อะมันก็จะตัวเลขให้นะถ้าใครอยากเข้านะ ใครไม่อยากเข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ
อยากเปิดร้านกาแฟ
<coughs>
Oh no, not this place again.
ตอนนั้นผมเล่นรหัสไหนวะรหัสนี้มั้ง ตอนนั้นผมเล่นรหัสนี้มั้งนะที่ตอนนั้นมันเล่นให้ท่านผู้ชมดูอะ คลิปแรกอะ เลื่อนไปข้างล่างสุดอะ มือเปียกหนึ่ง เช็ดหน้าจอ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงเลยครับ โอเค ผมลงคนเดียวครับ เฮ้ยมันมีกอสองเฮ้ย มึงเอาไอ้นี่มาหรือ ตรงผมไม่มีตัวลงสบายฟาร์มสบายชิวๆ เพื่อนลงไหนอ่ะโอ้โหโคตรไกล จริงๆผมก็เล่นสไนได้อยู่นะ แต่เล่นแรงผมถนัดเล่นแบบ นี่มากกว่า เดี๋ยวเก็บไม่ได้กระเป๋าไม่มี ถ่ายละ พอ ขอหาเป่าก่อน เป่าไม่มี มาก่อนมาก่อน ข้างบนมีท่านผู้ชม หัวแตก มีแค่ตัวนี้ใช่ไหม ขอขึ้นมาเป่าก่อนนะ ไปไหนละ แหลกเกินมันก็แหลกเกิน มันกำลังยิงใครอยู่อะ ไปดิ ขึ้นงานขึ้นงานขึ้นการ เอ้ย โอ้โหเฮ้ยเอ้ย เพื่อนครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตรงนี้โต้ตอบได้
ช่วยด้วยครับเพื่อน
ช่วยด้วย
ผมปิดเสียงไม่ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ แล้วของไม่ได้เด้อ ลาลาสันแล้วโอ้ยมีตัวชุบกันอ่ะ เนี่ยมีตัวชุบกันอ่ะ เพื่อนครับ ชุบหน่อยครับเพื่อนขอบคุณครับเพื่อน
I wish I could freeze time.
โอ้โหแต่ไม่มีปืนซะด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปตรงนั้น
หนึ่งคิวก็ถือว่าคุ้มอยู่แต่ผมอยากได้ ซองมากกว่าแล้วก็ซอง12นัดอะผมลืมชื่อมันแล้ว ผมต้องรีบไปก่อน เดี๋ยวไอตัวที่เพื่อนไอตัวนั้นมันมาชุบมันเดี๋ยวมันได้
ฉันต้องการกระสุน
โคตรแรงอ่ะ นี่ไง โอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเป็นไรเดอร์ เอาเล่นหน่อยก็ได้วะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน ชิบหายแล้ว ดีนะมันมองไม่เห็นผมอะ เอาไหม เอาแม่งไหม มันจะเห็นผมไหม ไม่รู้อ่ะให้เพื่อนมาช่วยกัน
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
ครับ เพื่อนกูก็จะตาย อยู่ไหนวะ เฮ้ยพวกมึงพามันเสร็จยังครับเนี่ย ไม่ไหวแล้วไปดิ แย่งฟาร์มหน่อยปืนไกลไม่ดีถ้ามันอยู่สองอ่ะ โห เอา M4 M4 ลองดูดิจะไหวปะวะ แต่ผม
ไปตรงนั้น
เพื่อน รู้แล้ว กูเจอคนเนี่ยเพื่อนไปไหนแล้ว ซองไม่มีเลยอุ้ยนี่ ปาบปาบปาบอุ้ยดาวคู่ เพื่อนมันมาแล้วอ่ะ ไอ้ตัวนี้นี่หว่า ผมเล่นโง่จัดอะ ถ้าผมเล่นคนเดียวน่าจะตายคู่ผมบอกแล้วผมเล่นสองชั้นไม่ค่อยเก่งนะนี่ ถ้าเป็นทอมสันมันดาบแล้วผมใต้บอลพันยาแล้ว ชูไม่ได้เพื่อนชูไม่ได้ ที่จริงผมอ่ะแบบทำหลายคลิปมาก เน็ตปิงอ่ะคลิปตัดเองแหละท่านผู้ชม เพื่อน ครับ เพื่อนครับจะเป็นไรเลยครับเพื่อนขอบคุณครับเพื่อน
What a view!
สวย
Wish I could freeze time!
โคตรไก่เลยตัวผมอะ เดี๋ยวผมไปเอาปืนโป๊เป๊กอะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวเปล่า ผมโดนชุบ2 รอบแล้วนะ damage เท่าไหร่วะเนี่ย500อุ้ยเฮียโดนจริงด้วย โอ้โหว่าแล้ว <laughs> ขอโทษเพื่อนก่อน อ้าวขอโทษอยู่ไหนอ่ะ
ขอโทษ ไม่ต้องห่วง
เน็ตเป็นไง ปากชนแม่งเลย คุยชนไม่ติดด้วยเอ้ยเอาดิเพื่อนเอาเลยสวย เอาแม่งเลย เราตึงอยู่แล้ว เขาชาร์จเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว ปักอีกทีอีกที อีกที สวยเพื่อน เหลือไก่ตัวเดียวแล้วเพื่อน ปักปัก สวย สวย มันชุบตัวเองมันชุบตัวเองมันชุบตัวเอง มันชุบตัวเองเพื่อนสวย
Triple kill.
เหรียญชุบได้ชุบได้เพื่อนชุบได้ เพื่อนครับเพื่อนครับ ช่วยกูแน่ เพื่อนเร็วๆ บักปึกเอ้ยมันชุบได้ บักปึก บักปึกไอ้เหี้ย ขออภัยกับคำหยาบนะครับ เกาก่อน
What a view! I wish I could freeze time!
<laughs> โอ้โห มา เล่นแม่งเลยแม่งเล่นซองยงซองยวยแล้ว <laughs> มีตัวนะครับตรงเสาไฟ2 ตัว จะไหวปะครับเนี่ย โอ้แม่งไม่ได้ยินเสียงตีนะด้วย มันไปก้าวมาดิ อยากเล่นอยู่พอดี เฮ้ยข้างบนผมมีตัว ว้ายบ่ได้แดกดอก ปื๊ด ตายบอดีครับ บักปึก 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 ดาว บักปึก หัวแตกไปเด้ โอ้เพื่อนเพื่อนหลังกูเพื่อน ชุบกูเพื่อน เพื่อนชุบกูเหี้ย <laughs> แหลกเกินมันก็แหลกเกินนะ เอามาดิยา10 กล่อง ช่างหัวแม่งมันดิ โอ้ยแหลก สองตัวกูไหวเถอะ พอจบกัน EP แรกก็จบกันไปแล้วนะครับ จบไปแล้วนะครับ EP แรก ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องวิรุธแสงสีอย่างผมด้วยนะครับก็ช่องใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับช่องนี้ก็จะน่าจะอยู่ต่อไปนะครับก็ ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน